สวัสดีครับมาพบกันนะครับเลขเด็ดเลขโดนนะครับผมไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับ 16 ตุลา 2568 นะครับมากับแบบฟอร์มใหม่ของเรานะครับสวยเลิศอลังการนะครับแซ่บพาวเวอร์นะครับขอให้ได้ขอให้โดนกันนะครับทั้ง3นางนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า มีอะไรนำเสนอช่วงนี้คือไม่ถูกเลยนะครับ <laughs> ผันตัวไปเล่นทองครับผมตอนนี้เนาะ ทองขึ้นแบบว่ากระฉูดเลยนะครับเพราะนั้นใครที่เข้าไปเล่นทองเทรดทองก็ระวังไว้นิดนึงแล้วกันเผื่อจะติดดอยนะครับแต่ตอนนี้ดอยสูงมากนะครับก็ นะครับแต่ก็ใครมีเงินเย็นนะซื้อทองไว้ไม่เสียหายหรอกนะครับผมแล้วก็ระวังไว้นิดนึงแล้วกันเพราะว่าเราตามเข้าไปตอนนี้ 63,250 นะครับ 63,250 เช้านี้เพิ่ง 62,000 วันนี้ขึ้นมา 1,100 นะครับขึ้นที่เป็นพันนะครับเพราะนั้นก็ ใครเทรดใครอะไรก็ระวังไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับก็มาดูกันครับผมว่าใน คราวที่แล้วเนาะโอ้โห คราวที่แล้วเราอุตส่าห์ใบเบิ้ลเป็นครั้งแรกนะ <laughs> ให้เบิ้ลเป็นครั้งแรกนะ ด้านนี้ไปออก7778แล้วดูเหมือนเขาลืมเอา ลูกบอล เลข1เลข0ถึงเลข5ใส่เข้ามาเนาะ นะ มี6 7 8 9เนาะเอาลูกบอลแบบว่า ใส่ให้ครบๆนิดหนึ่งนะครับปีที่แล้วผมดูว่ามันออก6 6 5 5 9ใช่ป่ะ โอ้โหปีนี้มันก็ออก77เห็นไหมมันก็คือซ้ำแหละแต่จะซ้ำชุดไหนเท่านั้นเองนะครับเราก็อุตส่าห์แบบว่านะลอกมันซะเลยนะครับแล้วจะดูจริงๆนะมันอยู่ตรงนี้ครับนี่อยู่ที่นวาง7กับ8โอ้โห5 7 8 5 7 8 5ก็คือ5ก็คือ9เนาะเขาว่ากันไม่ใช่หรอกนะครับก็คือคนละตัวกันแหละแต่ว่า5 7 8ก็คือเนี่ยนวางงวดนี้นวางออก78เนี่ยนวางมีอยู่5 7 8เอา78มา ออกเลยเนาะบางทีเราก็ไม่รู้มายังไงแน่นอนนะครับคือเรื่องพวกนี้คือแบบว่า บอกไงว่าออกแล้วออกอีกออกแล้วก็ออกอีกไม่ออก ไม่รู้แล้วนะครับไม่รู้ใครจะใบ้ถูกบ้างนะแต่เราใช้สันนิษฐานของเรื่องของดวงดาวแล้วก็เรื่องของสถิตินะครับผมในปีที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นเป็นรูปแบบนี้นะครับ นะออก9 7 8 7 7ก็เรียบร้อยหมดนะครับประมาณนี้นะ ดาวจรมีแค่9ตัวเดียวอยู่ในนี้นะครับดาว นวางมี7กับ8อยู่ก็ถ้าใครตามนวางก็งวดนี้ให้นวางนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ผมก็ไม่ถูกหรอกเพราะว่าแบบว่าแม่ง มาไหวนะครับปีนี้ไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับปีนี้16ตุลาวันพุธกับวันพฤหัสวันพฤหัสเนาะวันพฤหัสของปีนี้นะครับผมปีที่แล้ว6ไอ้96200นั่น96200ออกมา00ร้อยวันพันปีจะออก00นะงวดนี้ออกเบิ้ลอีกไหมผมว่าไม่เบิ้ลแล้วล่ะเนาะมันเบิ้ลไปแล้วถ้ามันเบิ้ลอีก เจริญอ่ะเดี๋ยว นะครับเจริญอ่ะ962นะครับถ้าดูจากนวางก็มาจาก9มาจาก2นะครับมี2ตัวถ้าดูดาวจรก็มีอะไรบ้างอ่ะมี2อยู่นี่แต่ดาวจรมันเยอะไงเนาะมี2มี0ใช่ไหมมี2มี0แล้วก็ มีอะไรมี6มี9โอ้โหมาหมดเลย มาหมดเลยนะถ้าสมมติว่าเป็นดาวจรเนาะเนี่ย9 6แต่ทีนี้ดาวจรมันเยอะเนาะมันก็ไม่รู้ว่าเราจะจับคู่ยังไงนะครับทีนี้ปีนี้นะครับมันก็ดาวจันทร์เคลื่อนเวลา 15.26 นะครับเข้าอยู่ในเรือนของราศีสิงห์เพราะฉะนั้นดาวจันทร์น่าจะสดใหม่เนาะก็เลยว่า2อ่ะน่าจะมานะครับ2อะไร278 278เนาะเลขนี้รู้ใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะแอบมาออกเหมือนคราวที่แล้วอ่ะ นะครับเราก็ทิ้งมันไปมันก็ออกมาจริงๆนะครับมันก็ออกมาจริงๆคือมันแอบออกจริงๆนะจะบอกให้เลข278เนี่ย เดี๋ยวมันก็มาผมมาตามมาตลอดบางทีเราก็ลืมนะครับเพราะนั้นมันก็จะมี278มี4กับ3นะเพราะฉะนั้นถ้าดูนวางมันก็จะกลายเป็น1 5แล้วไอ้ตรงเนี้ยเยอะสุดก็คือมีดาวทั้งหมดก็คือรูปนี้ นะครับ0 2 4 3 7โอ้โหอยู่ในเวลาที่มันออกด้วยเวลาที่มันออกก็คือเวลานวางที่มันออกก็คือ 15.26 จนถึงมา 17.26 อยู่ในราศี พฤษภแล้วเลขที่อยู่ในนวางพฤษภก็เยอะด้วยนะครับเพราะนั้นแล้วถ้าเป็นดาวจรล่ะถ้าเป็นดาวจรก็09นะครับถ้าสมมติว่าเรามาดูนะสถิตินะครับจะไปดูรูปใหญ่กัน นะครับว่าที่ผ่านมา สถิติเนาะ เดาไม่ออกจริงนะครับพอเราจับทางได้ปุ๊บมาใหม่อีกแล้วนะ3อยู่หน้า352 392นะครับ246 324เนี่ยสลับไปสลับมาเป็นคู่คู่เนาะอันนี้คู่หนึ่งอันนี้คู่หนึ่ง852 865อีกคู่หนึ่ง356 46646นี่คู่หนึ่งเพราะนั้นถ้าเป็นคู่ใหม่ต้องอยู่ในนี้978 77จะเอาอะไรสลับวะ <laughs> จะเอาอะไรสลับกันเนาะดู pattern นะแล้วดูตามผมนะ352 392 0 2006ใช่ป่ะมันก็สลับกันอยู่แค่นี้นะพอคู่ต่อไป246 324นานเอา6ออกเอา3ใส่ใช่ป่ะคู่ต่อไป852 865เอา2ออกเอา6ใส่356 646เนาะเอา3 5ออกเอา6เอา4ใส่ คือมันมีความคล้ายๆกันนะเพราะงวดนี้มันต้องเป็น978มันต้องย้ายออกไป1ตัว ผมเลยว่าถ้าย้ายออกไปตัวหนึ่งนะเอา2 9 2 7 9 2 7เพราะ7มีทั้ง3ตัวเหลือมาสักตัวหนึ่งใช่ป่ะตามสถิติสมัยก่อนเราจะใช้เนาะถ้า7เยอะเอา7ไม่ยับนะเอา7มา1ตัวเนาะก็เป็น9 2 7ให้มันสลับแบบเนี้ยนะครับเพราะนั้นมันจะออกแบบนี้ ไม่รู้นะผมวิเคราะห์ว่ามันออกแบบนี้แล้วมาดู หลักเกณฑ์ที่เราใช้กันนะครับหลักเกณฑ์ที่เราใช้กันใน หลายๆรอบนะรอบที่ผ่านมานี่ก็ผิดคาดนิดนึงแต่ว่าจริงๆอ่ะใกล้เคียงนะเพราะผมบอกว่ามันเบิ้ลใช่ป่ะมันก็เบิ้ลจริงๆแหละ นะไม่เคยให้เบิ้ลนะพอให้เบิ้ลปุ๊บมันหนีนะครับอย่างอันเนี้ยเราจะเห็นว่าเขามาจากข้างบนใช่ป่ะ6 4 6 5 8ผมว่ามันต้องดึงมา2ตัว มันก็เลยดึงอะไรมา มันก็เลยดึง8มา1ตัว แค่นั้นเองนะครับงวดนี้มันดึงมา1ตัวเพราะฉะนั้นถ้างวดนี้มันจะ ดึงลงมาใช่ป่ะ หรือว่าถ้างวดนี้เราใช้สูตรเดิมอยู่ นะดึงมันลงมาอ่ะลงมาหน่อยดีครับ ดึงลงมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นว่า มันก็น่าจะออกแบบประมาณ9 7 8 7 7มี9มี7อ่ะชอบ97ชอบ27 29ประมาณเนี้ยนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็เลยแบบว่าถ้ามันจะสลับกันนะแบบเป็นชุดใช่ป่ะ978มันเอาออกไป1ตัว มันก็อาจจะเอา อะไรออกดีเอา8ออก เอา8ออกเอา9ออกได้ไหม เนาะมันเพราะ7มันอยู่ตรงนี้นะครับเอา8ออกเอา9ออกมันก็จะเหลือ7ใส่2เข้ามา แล้วเอาตัวไหนตัวหนึ่งกลับเข้ามา8 2 7 9 2 7อะไรเงี้ยหรือ9 1 2เนาะผมให้แค่นี้ละกันเพราะว่าให้เยอะเดี๋ยวก็ไม่ถูก <laughs> ให้แบบว่าแค่เนี้ยว่าเราอยากซื้อแบบเนี้ยแค่เนี้ยเพราะมันเดายากจริงๆนะครับเพราะนั้น2ตัวเอามา1ตัวจากฝั่งนี้เนาะ ก็เอามา96คราวที่แล้ว6 6 5 5 9 6 6 5 5 9ใช่ป่ะ มันก็ออก9 7 8 7 7มันออกซ้ำ7 7ใช่ป่ะมันก็เอามาคู่หนึ่ง มันก็เอามาคู่หนึ่งแต่มันไม่ตรงเลย ไม่ตรงเลยมี9ตัวเดียวนะครับมี9ตัวเดียวนะครับทีนี้ถ้างวดนี้มันจะเอามันก็เอาของงวดที่แล้วมา96200มันจะเอาอะไรมาล่ะ เอา92มาได้ไหม92ก็ชอบอยู่นะก็เอา92มานะเสร็จแล้วไอ้งวดนี้ มันเอามา2ตัว นะคราวที่แล้วมันเป็น44644ใช่ป่ะไม่รู้จะเอาอะไรมามันก็เอา อะไรมาไม่เอาอะไรมาเลย ไอ้ มันเอาอะไรมา เดี๋ยวนะ มันก็เอามามันก็เอา446ใช่ป่าวะ 44644คือไม่ได้เอาอะไรมาแต่เอาเบิ้ลมาโอเคนะครับเอาเบิ้ลมาเพราะฉะนั้นค่างวดนี้มันจะเอามา2ตัวนะเราลองใช้สูตรเดิมก่อน95163ผมก็เอา91มานะครับผมเอา91มานะเสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้งวดนี้งวดหน้ามันเป็น04432เอา32มา นายกคนที่32ยังไม่ออกเอาออกมาออกเลยนะครับเอามาออกเลย32ใส่เข้าไปเลย32อีกหนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเอา3ถ้าจะเอาเรียนแบบนะเอา32มาเลย นะครับเอามาเลย32ถ้าไม่เอาก็ไม่รู้เอาอะไรมา <laughs> นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใช้สูตร2ตัว2ตัวเนาะมันก็จะออกมาประมาณเนี้ย นายกคนที่32ยังไม่ออกนะเพราะว่าคราวที่แล้วเขาลือกันว่าจะออกมันไม่ออกใช่ป่ะแล้วเดี๋ยววันนี้วันที่13ก็เป็นวัน สวรรคตใช่ไหมครับก็13ก็น่าจะอั้นกันเยอะ12ก็วันแม่ยังไม่ออกนะครับเพราะนั้นก็จะเลขพวกนี้เท่านั้นนะครับนี่เราไปดูในฝั่งของตรงนี้กัน นะว่าสถิติที่ผ่านมานะครับว่ามันออกอะไรบ้างนะของวันที่16ตุลาของทุกๆปีนะครับ16ตุลาของทุกๆปีมันก็จะออก494 49486นะครับดูจากแพทเทิร์นมันวิ่งเข้าไปตรงริมสุดนะครับวิ่งไปตรงริมสุดของนวางนะครับ51593 51593น้องมันชอบออกเบิ้ลนะเนี่ย4ออกหามใช่ป่ะ494 515เนาะ เดี๋ยวดูไปนะ3มันอยู่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาเป็น564 15 15มาว่ะ15มีซ้ำเหมือนกันเนาะ15นะตอนนี้เท่าที่ดูนี่เห็น15แล้วนะ นะครับมี4วิ่ง5 5อยู่ริมสุดนะครับผม051 3815กะ15 3รอบแล้ว นะก็วิ่งไปริมสุดวิ่งไปริมสุดเนาะ ระหว่างแล้วก็มาเป็น372เนี่ยไอ้พวกนี้มันชอบมาแอบมาออกนะหลังๆเนี่ยอี372เนี่ย278เนี่ยมันชอบหนีมาออกจริงๆบอกให้เพราะมันดูมาหลายรอบแล้วมันยังไม่ออกเต็มไง นะครับเพราะฉะนั้นก็มี2อยู่ริมนี้นะครับแล้วก็มาเป็น106 15แล้ว15ออก4รอบแล้วว่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เป็น15ดีกว่า <laughs> 15ออก4รอบแล้วอ่ะเฮ้ยหรือ12แปลงร่างเป็น15เดี๋ยวซื้อ15ด้วย นะ15นะ15 4รอบแล้วเนาะ44644 44644เริ่มเบิ้ลนะ96200ก็มาเบิ้ลมันคงไม่เบิ้ลหรอก มันคงไม่เบิ้ลเพราะมันเบิ้ลไปแล้วใช่ป่ะไอ้แต่งวดปีนี้แม่ง44กับ266ก็เบิ้ล อันนี้ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล เพราะงั้นมันความเป็นไปได้ที่มันจะเบิ้ลน้อย นะครับ พอ00แล้วมา044แต่แม่งก็221นะ ติดเบิ้ลเหรอแถวเนี้ย ติดเบิ้ลเหรอแถวเนี้ยเบิ้ลกันจังเนาะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าเบิ้ลแล้วล่ะเพราะว่า มุกนี้มันใช้ไม่ได้ นะเพราะนั้นเอา12เนาะกลับหัวเป็น15ก็โอเคอยู่นะ เริ่มเยอะละนะครับเพราะนั้นอันเนี้ยก็ให้เลขประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาดูกันเนาะเราก็จะเห็นว่า คราวที่แล้วดาวพฤหัสย้ายมันยังไม่ออกนะผมบอกไม่ออกหรอกนะครับเพราะเขารู้พวกนี้เขาดูโหราศาสตร์เขาก็พยายามไม่ออกเหมือนกันนะครับไอ้เลขนายก ซื้อกัน32เยอะเขาก็ไม่ออกนะครับเขาก็ไม่ออกนะเพราะนั้นถ้าเขาไม่ออกเขาอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้32อย่างเงี้ยตอนนี้ซื้อติดไว้หน่อยหนึ่ง เนาะซื้อติดไว้หน่อยหนึ่งซื้อลอตเตอรี่ติดไว้หน่อยหนึ่งเนาะเนี่ย32นะผมว่าเลขนายกนะส่วนเมื่อกี้15ออกเยอะใช่ป่ะก็เป็น12กลับหัว เป็น15นะครับส่วนตรงเนี้ยถ้าผมชอบผมก็ชอบ912 915หรอ912ผมชอบ927นะแต่บางที928เราชอบในสิ่งที่เราชอบเนาะบางคนไม่ชอบ7ใส่8เข้าไป นะเพราะนั้นก็จะให้ประมาณนี้นะครับ9 927 912แล้วก็2ตัวหลังก็คือ27กับ12นะครับแล้วก็ถ้าอยากซื้อเลขนายกไว้ทิ้งไว้หน่อยนึงก็32เพราะว่านายกล้มบ่อยนะครับ แล้วก็15เนาะตามสถิติออกเยอะนะครับงั้นขอให้มีโชคมีลาภกันนะครับสวัสดีครับ